สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮดครับผม วันนี้พบกับผมหลังกับเกม WarRobots อีกเช่นเคยฮะ ก็เมื่อผมลงคลิปเมื่อเช้าเออไม่ใช่ลงคลิปนะครับผมเมื่อเช้าได้มีการ stream เล่นกันอย่างสนุกสนานนะกับเพื่อนๆนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้รับชมก็สามารถไปรับชม เขาเรียกอะไรย้อนหลังได้นะครับผมสำหรับเมื่อเช้านะเป็นการ stream สดครับเล่นกับเพื่อนๆสนุกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมก็ทำภารกิจไปพลางๆครับ ก็เลยช่วงเย็นเนี้ยก็เลยจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับทราบครับผมว่าตอนนี้ภารกิจนั้นถึงระดับที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง กันแล้วนะ วันนี้ผมจะพูดถึงระดับ สิบเอ็ด ครับผม ระดับ สิบเอ็ด ก็คือเราจะใช้หุ่นของ Icarus ครับผมในการทำลายคู่ต่อสู้ฮะนี่ครับ คำสั่งของเอ่อทีซาเอ้ยทีซานะครับผมที่ สิบเอ็ดทับยี่สิบแปด นะครับผมหุ่นยนต์ของ Icarus เอ่ออันนั้นนะสรุปเลยก็คือ จงใช้ทำลายคู่ต่อสู้ นั่นหมายความว่า เขาบังคับให้เราใช้หุ่นขององค์กร Icarus ครับผมในการ kill คู่ต่อสู้นั่นเองฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมว่าหุ่นขององค์กร Icarus มีอะไรบ้างฮะขั้นต้นครับเฮเดสครับ เจ้าฮาเดสครับผมหุ่นโล่ม่วงครับตระกูลโล่ม่วงทั้งหมดนะฮะเป็น ฮาเดสครับผมเอออาจจะไม่ทั้งหมดนะเพราะดีมิเตอร์ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Icarus หรือเปล่า ส่วนเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักเอ่อ องค์กร Icarus ให้กดไปที่หุ่นครับแล้วกดไปที่รายละเอียดของหุ่นนะนี่ครับ รายละเอียดของหุ่นนั้นจะบอกมาเลยว่าหุ่นตัวนั้นเป็นขององค์กรไหนครับนี่ฮะ ฮาเดสเป็นองค์กร Icarus นะครับผม นี่ครับ Icarus นะ ก็คือ I C A R แล้วก็ U S นะครับผม Icarus นะ นี่ครับตัวต่อไปครับเช่นเดียวกันฮะ Phantom ครับ Phantom ของเราก็เป็น Icarus ด้วยนะนี่ครับดูในองค์กรนะ อ่า นี่ครับตัวต่อไปครับลีโอฮะ เพื่อนบอกอาจจะไม่มีหุ่นที่ผมบอกกันนะยังไงต้องมีครับลีโอครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำกิจกรรมยังไงก็ต้องซื้อมาใช้ครับ เพื่อจะทำมาทำมาคิวคู่ต่อสู้ให้ได้ครับ Icarus ครับ ลีโอนะ แล้วก็เจ้าเนเมซิสครับ ก็เป็นครับและแน่นอนครับตัวสำคัญของเราในการคิววันนี้ก็คือเจ้าเอเลสนะครับผม ก็นี่นะครับ Icarus เช่นเดียวกันครับ อ่า ทั้งหมดเป็น Icarus ครับผมยกเว้นไททันนะ ไททันไม่ใช่ Icarus ครับ ไททันเป็นยันดีฮะโอเคฮะ เหมือนเดิมครับไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อะไรนะ รอปืนใหม่มาติดครับ นี่เอาไว้ว่างๆจะอัพให้นะจ๊ะ โอเคฮะเดี๋ยวไปดูลีลาการเล่นกันเลยครับ ว่าเออผมจะเล่นยังไงนะให้มันได้คิวครับ แล้วเราจะได้ผ่านภารกิจไปด้วยกันเลย กับภารกิจที่สิบเอ็ดครับในช่วงเย็นนี้ฮะตอนนี้ผมคิวมาได้เมื่อเช้านี้เล่นไปครับ แพ้ตลอดก็ยังได้มาสิบสามคิวนะโอ้โหเล่นกับเพื่อนกว่าจะได้คิวแต่ละตัวครับ ยากมากๆนะแต่มาดูตอนนี้ครับเมื่อเล่นคนเดียวจะเป็นยังไง ไปลุยกันเลย แม่จับคู่เร็วครับผมเป็น ยึดจุดสัญญาณครับจับคู่ค่อนข้างเร็วนะก็เรียกได้ว่า เร็วเลยครับผมมาฮะเดี๋ยวเราใช้เจ้าเอเลสเลยครับผมเป็นตัวตั้งตัวตีนะ ในการทำ damage และการ kill ฮะ ไปครับโอ้โหศัตรูมี damage มีนี่ครับ โมดูลอมตะครับนี่ครับหนึ่งตัวนะในกลุ่มครับไปครับ ดูที่ว่ามันจะคิวยากคิวเย็นไหมครับเวลาเล่นคนเดียวนะ เวลาเล่นเป็นทีมมันจะยากหน่อยนะเพราะเราจะเจอยากเจอง่ายครับ อ่า มาครับผม ใจเย็นๆครับ เวลาเล่นนะเกมละตัวสองตัวก็โอเคนะครับผมไม่ต้องรีบนะ นี่ครับไม่รู้ตัวอะไรมาครับ อุ้ยโดนยิงครับ อ้าวโอ้โหไม่รู้ครับไม่อยู่ใกล้ๆโอ้โหไม่เห็นฮัลโหลเรียบร้อยเลยครับไม่เห็นนะเอาแล้วครับผม ไม่เห็นว่ามีคนอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ยิงครับยิงอัดเลยครับ โอ้โหนี่ครับโดนบี้แบบนี้ครับโอ้โหเกมแรกครับ งานเข้าเลยครับผม นี่ครับ โดนบี้แบบนี้ครับเราจะได้คิวไหมฮะฮัลโหลยิงครับ ยิงครับ ต่อเนื่องครับ ไม่ได้คิวครับอดคิวครับตัวนี้ครับ จุดสัญญาณเรานำก็จริงครับแต่ผมเสียหุ่นไปจำนวนมากนะโอ้โห นี่ครับโดนบุกฮะ ไม่ตั้งตัวเลยครับผม ก็เรียกว่ายาวครับเมื่อกี้เกือบได้คิวครับแต่ไม่ได้นะ แหมได้พักหายใจหายคอนิดนึงฮะไม่ไหวครับ กด skill ครับ กันไว้ก่อนนะ โอเคฮะตรงนี้ยังไงครับ เพื่อนฟัดครับซ้ำเลยครับไม่ได้คิวฮะ ไม่ได้คิวครับ อือหือ เอาละครับตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่บุกครับ นี่ครับเพื่อนเดินบุกเลยครับโอ้เฟบเนียล่วงครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้อะไรนะครับกับกับภารกิจนะ skill มาแล้วครับไปครับ warp ครับ warp มาเรายิงสู้เลยครับ ไม่มีอะไรจะสวนครับไม่มีอะไรจะเสียครับยิงสู้เลยครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจ้า ใครเอ่ย เปิดโล่ม่วงส่วนครับเห็นไหมครับเขาอยู่ข้างหลังอ้าวเบียดครับ ฮัลโหล หลบก่อนครับ นู่นครับ เรียบร้อยครับหนึ่งคิวฮะ จากการลัดช็อตครับ ไม่ใช่ลัดช็อตแล้วครับเลือดเราน้อยเรายิงได้ไกลนะอือหือตรงนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหเราโดนยิงทางนี้ครับแย่แล้วครับมาฮะเนเมซิสลงครับได้มาหนึ่งคิวเท่านั้นนะ ยิงครับ ล็อกขาก่อนครับแล้วก็อัดด้วยปืนระเบิดครับแบบนี้ฮะ อือหือ มา สู้ใจขาดครับผม สกอร์สูสีครับ เปิดโล่ครับ ยิงฮะโอ้โหเขามีโล่ม่วงกันครับเอฟเนียบินครับ ยิงเลยครับผม ไม่ได้อีกแล้วครับผม จังหวะนี้ครับนึกว่าจะได้ครับไม่ได้ครับ ยิงกันก่อนครับยิงกันมันก่อนนะ โนเนียครับ เปิดครับ เข้าระยะครับยิงฮะ ยังไงครับ คิวครับได้ไหมหนึ่งคิวนะครับผมเนเมซิสครับ ทำงานดีจัดครับมีโล่กันครับ หลบครับหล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 บให้ไวครับไม่งั้นตายครับยิงครับ ยิงล็อกขาครับ โอ้โหไม่ใช่ระยะครับ โอ้โหโดน sniper ครับ sniper ยิงครับเราก็ยิงช่วยครับเปิดโล่ครับ ยิงฮะ ยิงครับยังไงครับ นี่ครับ double kill ฮะ โอ้โหก็เรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวครับแบบมันมากๆนะ เอาตรงนี้เลือดน้อยครับ เราเดินล่อนมากไม่ได้ครับตรงนี้ครับศัตรูอยู่บนหัวเราเลยนะ นี่ครับฮอกยิงนะครับเปิดโล่ครับทันฮะ นี่ครับเนเมซิสนะครับโอ้โหโดนยิงครับ แข็งแกร่งจริงๆครับโอ้โดนยิงครับยังไงฮะแตก โอ้โหบอกได้เลยว่าผมต้องบอกเลยนะว่าเนเมซิสนั้นแข็งแกร่งจริงๆครับ มาครับยังไม่จบนะสงครามยังไม่จบต้องสู้ต่อครับ ยิงฮะ นี่ครับ ต้องสู้ต่อครับ นี่ครับปิดความสามารถช่วยครับ เราสักอย่างครับแล้วก็ยิงนะครับผม เอาสิครับผม ไม่คิวครับเหลือนิดเดียวครับ ยิงฮะ โอ้โห น่าจะเอายานแม่ยิง last shot เมื่อกี้นะครับ ยิงครับ ปิดความสามารถครับ อุ้ย ตัวนี้ยิงเราครับ แม่ครับผม โอ้โห ต้านทานไม่ไหวครับ โดนเบียดฮะ สูสีจัดเลยครับผม เกมเรียกว่าตึงเปี้ยเลยฮะ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกันนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำภารกิจนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ยากอะไรนะ มันก็แล้วแต่จังหวะว่าเราจะเจอแบบไหนนะ อย่างเมื่อกี้ครับ คิดว่าจะไม่ได้ภารกิจแล้วนะ ก็ยังได้มา ตัวสองตัวนะครับผม ก็ค่อยๆทำไปครับ เพราะว่าเขาต้องการแค่ยี่สิบห้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นแค่ไม่กี่ตาครับ ไม่กี่เกมนะ เราก็สามารถได้ภารกิจแล้วครับผม นะครับ มาดูให้จบครับ โอ้หมดแล้วครับผม แม่ พ่ายแพ้ซะแล้วครับผมงานนี้ฮะ ทีมของผมนั้นก็ เริ่มต้นมานี่ เริ่มไม่ดีแล้วครับส่งผลไม่ดีตั้งแต่ทีแรกฮะ ก็คือโดนบี้หนักนะ เดี๋ยวมาดูสกอร์ครับผม ว่าสกอร์จะได้เพิ่มสักเท่าไหร่นะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับการทำภารกิจนะ นี่ครับ โอ้ได้แค่ที่ห้าครับ ได้มาสามตัวใช่ไหมครับ โอ้โห เล่นอย่างนี้ยังได้มาสามนะ ถ้าสามถ้าเล่นถ้าได้เกมละสามตัวก็แปดเกมเท่านั้นนะ ก็ภารกิจผ่านแล้วครับ นะ ก็มาทำคร่าวๆเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูเฉยๆนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับภารกิจต่อไปนั่นเองนะ แล้วก็ ผมจะ stream ภารกิจไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับผมจะเริ่มต้น stream อีกทีก็วันอังคารเลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ stream Mini World นะครับผม วันอังคารจะเริ่ม stream ภารกิจต่อไปเรื่อยๆครับ ช่วงที่ไม่ได้ stream ผมก็จะทำคลิปมาบอกเพื่อนๆแบบนี้แหละ ว่าภารกิจมันทำอะไรบ้างทำยังไง สนุกแค่ไหน ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ